สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผมวิชิต ดิษฐประสพครับประชุมรับฟังความคิดเห็นสร้างความยั่งยืนให้กับกองทุนประกันสังคมและการประชุมวิชาการประกันสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดนั้นไปติดตามในห้องประชุมได้เลยครับเชิญครับ
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้จัดการประชุมฟังความคิดเห็นเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับกองทุนประกันสังคม เอส เอส โอ Sustainable for All โดยมีนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน นางมารศรีใจรังสี ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน คณะกรรมการประกันสังคม ห้องซัฟไฟร์ อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี
เชิญค่ะ
เรียนท่าน อาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจครับ ก่อนจะทบทวนขออนุญาตขอบพระคุณไปยังท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ขอบคุณแรงงานกระทรวงแรงงานและกองทุนประกันสังคมและคณะวิทยากร นี้ไปก็คือเมื่อวานนี้ผมได้นำเสนออยู่สองสามข้อสารเองครับ ข้อที่หนึ่ง เมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดหลักทรัพย์เตือนผู้ลงทุนศึกษาข้อมูล การลงทุนที่การเช่าอสังหาริมทรัพย์ของบริษัทหนึ่ง สำนักงานกองทุนประกันสังคมลงทุนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้ บริษัทที่ว่านี้มีโอกาสถูกยกเลิกนั่นแสดงว่าเหลือเท่ากับศูนย์ คำถามผมเมื่อวานเนี่ย ตอบยังไม่สบายใจ ก็คือว่าให้มององค์รวม อย่าไปมองเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้ท่านฝ่ายกองทุน ลงทุนท่านก็บอกเช่นเดียวกัน ด้วยความเคารพท่านครับ หนึ่งร้อยล้านนะครับ หนึ่งร้อยล้านนะครับ มองภาพใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมองตัวย่อยด้วยนะครับว่าหนึ่งร้อยล้านเงินพวกเราทั้งนั้นเลย ก็เลยจะฝากสั้นๆถึงฝ่ายลงทุนว่าตะกี้ท่านบอกมีอยู่สี่ข้อการจะลงทุนหนึ่งสองสามสี่ห้า การผิดพลาดคราวนี้ผมถามเมื่อวานไม่ได้คำตอบ ต้องมีคนรับผิดชอบหรือไม่ร้อยกว่าล้านเนี่ยนะ เหลือเท่ากับศูนย์บาท ประการสุดท้ายวันนี้เนี่ยขอบคุณอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจ ต้องปฏิรูปครับ อยู่ๆวันนี้เราจะปฏิรูปไม่ได้ ต้องไปแก้กฎหมาย ในการยกร่างกฎหมายแก้กฎหมายหนึ่งคณะรัฐมนตรี สองสสยี่สิบคน ผมนี่เดินล่ารายชื่อในสภาจนเหนื่อยเลยครับสสไม่ถึงยี่สิบพรรคนู้นก็บอกไม่ได้รอมติพรรคพรรคนี้ก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่มีสสยี่สิบคนเน้นเลยเรียกร้องไปยังคณะรัฐมนตรี เรียกร้องไปยังสส ยี่สิบคน แก้นะครับกฎหมายฉบับนี้ แก้อย่างไร เมื่อวานผมเรียนอาจารย์อนุสรณ์ไปแล้วนะครับ แค่ในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดสั้นๆสองบรรทัดนะครับ หนึ่งมาตราเจ็ดสิบเจ็ด รัฐ นะครับ จัดทำให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น ยกเลิกกฎหมายแก้ไขกฎหมายปรับปรุงกฎหมาย อะไรที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันก็ปรับปรุงเสียด้วยเหตุผลดังกล่าว ผมสนับสนุนแนวคิดอาจารย์ อนุสรณ์ธรรมใจ แก้กฎหมายนะครับใครจะแก้คณะรัฐมนตรี ใครจะแก้สสยี่สิบคนขึ้นไป ผมหวังว่าเวทีสองวันนี้จะมีประโยชน์มากในการแก้กฎหมายเพื่อยืดอายุของประกันสังคม กราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ